สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 26 สิงหาคม 2565 นะครับ วันนี้จะมา พูดคุยก่อนเกมนะครับผม PremierLeague ในสุดสัปดาห์นี้นะครับเป็นเกมที่ 4 ครับ แล้วก็เชลซีก็เปิดบ้านเจอกับทางเลสเตอร์ซิตี้ครับก็เตะกัน เป็นคู่ 3 ทุ่มตรงนะครับผมในคืนวันเสาร์นะครับคืนวันพรุ่งนี้แล้วนะครับผมนะ ก็อย่างที่ทราบนะครับ2ทีมทั้งเชลซีทั้งเลสเตอร์เนี่ยเกี่ยวพันทั้ง เรื่องในสนามแล้วก็นอกสนามนะครับในสนามเนี่ยเดี๋ยวมีแมตช์ เจอกันใช่ไหมครับส่วนนอกสนามเนี่ยก็คือ ทำการซื้อขายอยู่ด้วยร่วมกันอยู่นะตอนนี้นะครับผมคือเป็น2สโมสรที่เจรจากันโดยเฉพาะในดีลของเวสลีย์โฟฟาน่านะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยที่ผมทำคลิปอันเนี้ยนะครับก็คือ เหมือนบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นได้แล้วนะครับผมสำหรับทางทั้งเชลซีทั้งเลสเตอร์นะครับบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นแล้วแล้วก็ มาเจอข่าวผมไป กำลังนั่งอ่านทวิตเตอร์นะนั่งอ่านข่าวทั่วๆไปอะไร มันไปเจออยู่อย่างอันนึงครับของทางนาธานกิสลิงกับทางจารุก้าดิมาซิโอเขารายงานร่วมกันเลยนะครับผมก็คือ หลังจากที่ยืดเยื้อกันเป็นอาทิตย์เลยครับสำหรับ ดีลของโอบาเมยองเนี่ย ล่าสุดเนี่ยแมนยูไนเต็ดเข้ามาร่วมวงแล้วนะครับอันนี้ นาธานกิสซิ่งเขา อ้างอิงมาจากจารุก้าดิมาซิโอเลยนะครับดิมาซิโอบอกประมาณว่าแบบแมนยูจะยื่นข้อเสนอแล้วด้วยนะครับผมจะให้กับทางบาร์เซโลนานะครับในการดึงโอบาเมยองมาร่วมทีมนะครับ อันนี้ชัวร์ไม่ชัวร์แต่ผมว่า น่าจะ มีความน่าเชื่อถือสูงพอสมควรเลยนะครับสำหรับดิมาซิโอกับทางนาธานกิสซิ่งก็คือ นาธานกิสซิ่งเขาเป็นข่าวแบบเป็น เจ้าของเพจ CFC New Page แล้วก็ทำงานอยู่ในเครือของดิมาซิโอนะครับผมแล้วก็รายงานคือทั้งคู่ก็จะคล้ายๆแบบ ทำงานแล้วก็รายงานข่าวอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นบอล ทีมไหนก็แล้วแต่นะครับผมแต่นาธานกิสซิ่งเนี่ยเขาจะเน้นไปที่เชลซีนะครับคือเขารายงานมาเป็น Exclusive News เลยนะครับผมนะก็ เท่าที่ผมได้ดูในสื่อสเปนนะครับเขาบอกว่า เหมือนเชลซีคุยไม่ลงตัวในเรื่องสัญญาส่วนตัวกับโอบาเมยองนะครับคือ เหมือนตัวนักเตะอยากได้2ปีเลยคือเซ็นปุ๊บแล้วได้2ปีแต่เชลซียื่นให้ 1+1 อ่ะ1ปีแล้วออปชั่นอีก1ปีอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ไม่รู้ยังไงนะแต่คือมาจากสื่อสเปนสื่อ ทางสเปนฝั่งเดียวนะครับคือสื่ออังกฤษยังไม่รู้นะแต่ว่าเท่าที่ได้อ่านสื่อสเปนเขารายงานแบบนี้นะครับสำหรับโอบาเมยองก็ ติดตามกันไปแล้วครับเพราะว่า ผมเคยพูดไว้แล้วตรงตอน after the match ช่วง pre-season ผมบอกแล้วว่าตลาดซื้อขายปีนี้ผมจะไม่ทำนะครับผม transfer talk เนี่ยผมไม่ทำนะครับสำหรับช่วงนั้นเพราะว่า เหมือนตลาดรอบนี้เชลซีไม่มี Director of Football อ่ะไม่มีดอฟก็เลย การซื้อขายมันสเปซสปะแบบเนี้ยเจรจาอะไรมันก็ เหมือนกับทุกอย่างมันใช้เวลาหมดเลยแล้วเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ที่ทูเคิลเขาพูดไว้นะครับนะในเรื่องตลาดนักเตะเนี่ยครับก็เลยผมเลยตัดสินใจไม่ทำนะครับผมก็เลยไปยกยอดนู่นเลยช่วงเดือนมกรากับซัมเมอร์หน้าเลยนะครับเพราะว่า ถึงเวลานั้นคง เชลซีคงได้ดอฟคนใหม่แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นใครจะเป็นไมเคิลเอ็ดเวิร์ดหรือจะเป็นใครแล้วก็แล้วแต่นะครับก็ คือถ้าได้มานะครับมันจะมีคนที่ทำงานเรื่องเจรจาซื้อขายตรงเนี้ย ถูกสายอ่ะ มันจะได้ทำงานมันจะง่ายขึ้นกว่านี้ครับการเจรจามันจะรวดเร็วมันจะไม่ใช้เวลานานแบบนี้จะสามารถต่อรองขายโปรเจกต์อะไรกับนักเตะได้ดีกว่านี้ในการพูดคุยนะครับผมนะเขาจะมีศิลปะของเขาอะนะครับสำหรับพวก นักเจรจาทั้งหลายนะครับในการซื้อขายนักเตะนะครับโอเคเราไปว่ากันบทสัมภาษณ์นะสิ่งที่ทูเคิลพูดไว้นะครับก็ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะเพราะว่า หลังจากที่เราแพ้นะครับผมในสัปดาห์ที่แล้วที่แพ้ลีดส์มาเนี่ยก็เลย เป็นที่จับตามองแล้วกันนะครับ สำหรับสื่อนะครับว่า เป็นยังไงเพราะว่าเชลซีตอนเนี้ย ใช้จ่ายในตลาดนักเตะไปแทบจะมากที่สุดแล้วนะครับในตลาดรอบเนี่ยนะครับที่ ในอังกฤษนะคือไม่รู้ว่าเขานับ ทั้งยุโรปหรือเปล่าแต่ว่าที่ในอังกฤษเนี่ยคือเชลซีมากที่สุดไปแล้วนะครับผมนะ180กว่าล้านปอนด์ที่ใช้จ่ายไปคือรวมทุกคนเลยนะคือรวมทั้งชูโวเมกา กาเบรียลโซโลนีนา เซซาเรคาซาเดอะไรพวกเนี้ยคือรวมหมดเลยอ่ะนะครับผมก็เลย มันดูเหมือนเยอะนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเซ็นมาชุดใหญ่เนี่ยแค่3คนเท่านั้นนะครับก็คือราฮิมสเตอร์ลิง คูลิบารีแล้วก็มาร์คคูคูเรยานะครับ โอเคนะครับผมไปเริ่มจาก โทษแบนเพราะว่า บอกเรื่องสำคัญผมลืมบอกไปนะ ประเด็นเนี่ยคือ ทูเคิลถูกถามก่อนที่จะ ทาง FA ประกาศนะครับก่อนนะครับเพราะว่า FA มาประกาศช่วงประมาณ เกือบเที่ยงคืนเลยมั้งผมไม่ชัวร์นะคือเวลาประมาณนั้นนะครับผมที่ประกาศว่า ลงโทษแบนห้าม โทมัสทูเคิลคุมทีมข้างสนามในเกมกับเลสเตอร์นะครับผมนะอันนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์นี่ไม่รู้นะจะทันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่า คือถ้าโดนแบนก็ยอมไปอ่ะผมว่านะแล้วก็ทุกอย่างก็จบนะครับเสียค่าปรับ แต่ทูเคิลเขาแค่สงสัยนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในสิ่งที่ทูเคิลพูดนะครับโอเคเริ่มจากประเด็นโทษแบนก่อนนะครับ ทูเคิลบอกว่า ยังไงเขาสามารถมาที่สนามได้ อยู่ในห้องแต่งตัวได้แต่ ไม่น่าจะได้คุมอยู่ข้างสนามตอนนั้นเขาคาดการไว้อย่างนั้นนะครับแต่ว่าจะต้องรอคำตอบอีกทีว่า FA จะว่ายังไงนะครับแต่สุดท้าย FA ก็บอกแล้วนะว่าห้ามนะครับเป็น คล้ายๆทูเคิลติดโทษแบนนะครับ คิดว่ามันยุติธรรมหรือเปล่าก็คือทูเคิลบอกว่า มัน2มุมนะครับมองได้2มุมเลยนะครับ การโดนใบแดงแล้วก็แสดงพฤติกรรมแบบไม่เหมาะสมเนี่ยมันก็อีกมุมหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวเขาเองก็เสียใจนะครับแต่ว่า ด้วย อารมณ์ในเกมอ่ะมันเหมือนแบบแค่ passion มันหมดไปอ่ะนะครับผมก็เลย ก็ต้องยอมรับไปนะครับผมยอมรับการโดนใบแดงไปก็จะไม่โต้แย้งอะไรนะครับมันยากที่จะยอมรับในบริบทที่เกิดขึ้นนะครับในระหว่างเกมกับสเปอร์นะครับ เนื่องจาก ตัวทูเคิลเองไม่คิดว่าเขาเป็นคนเริ่มก่อนนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าเป็นคนเดียวที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับ คิดยังไงกับโฟฟาน่านะครับในเรื่องการที่เลสเตอร์เขาตัดชื่อออกเพราะว่าสมาธิ ไม่ได้อยู่กับฟุตบอลเลยนะครับคือแม้คล้ายๆแบบ คิดจะย้ายทีมอย่างเดียวนะสำหรับโฟฟาน่าทูเคิลบอกว่า มันเป็นงานของเลสเตอร์ครับเป็นทีมของพวกเขานะครับเขาไม่ใช่นักเตะเราณตอนนี้นะครับเนาะตอนนั้นที่ทูเคิลสัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่ายังไม่ใช่นักเตะของเรานะครับมันเป็นการตัดสินใจของเขามันก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ จะมีนักเตะเข้ามาเพิ่มไหมทูเคิลบอกว่า เรามีไอเดียครับ แต่อาจจะไม่มีใครมาเพิ่มณเวลานั้นนะครับคือทูเคิลให้แถลงข่าวช่วงหัวค่ำตอนประมาณทุ่มกว่าๆ 2 ทุ่มนะครับ เขาบอกว่าอาจจะไม่มีใครมาเพิ่มแต่หลังจากนั้นเนี่ย สื่อใหญ่ทุกเจ้าเลยครับเขารายงานตรงกันหมดเลยว่าเชลซี agree deal เบื้องต้นนะครับคือ อาจจะวาจาก็ได้นะแบบยังไม่ agree official อ่ะคือ ตกลงปากเปล่าไว้ก่อนนะทางวาจาประมาณนี้นะครับแต่ก็คงไม่น่าอะไรผิดพลาดผมว่านะครับ แล้วก็ตลาดก็เหลือไม่กี่วันแล้วนะครับตอนนี้เราโฟกัสสิ่งที่ โน้มน้าว คือแบบสามารถดึงดูดโน้มน้าวใจนักเตะได้อะไรประมาณนี้นะครับผมแบบเวลาจะซื้ออะไรเงี้ยนะครับจะซื้อใครเราก็ ตอนนี้ต้องขายโปรเจกต์การโน้มน้าวอย่างที่ผมบอกไปไงครับว่า คือเชลซีมันต้องมี Director of Football อ่ะมันต้องมีคนคุยคนที่ ทำงานคือ right man in the right job อ่ะนะครับคือคำถูกกับงานตรงนั้นอ่ะมันจะง่ายครับมันจะ คล้ายๆแบบมีไอเดียในการขายนะครับโปรเจกต์ของสโมสรนะครับก็เลยการเจรจาต่อให้ท็อดด์ โบลี่เขาทำเรื่องกีฬามาแต่เบสบอลมันไม่ใช่ฟุตบอลไงครับ นะมันก็เลยทุกอย่างมันช้าครับเนี่ยคนอื่นๆคิดอย่างไรมันไม่ใช่การตัดสินใจของเราเลยนะครับไม่ว่าเราต้องการอะไรหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องเห็นด้วยเสมอเห็นไหมครับเนี่ยเน้นจุดตรงนี้เลยนะครับแบบคล้ายๆขีดเส้นใต้เลยว่า เมื่อ จะซื้อนักเตะปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เปลี่ยนไปจากโรมันอับราโมวิชก็คือ เมื่อตอนเสี่ยหมีอยู่ โค้ชอยากได้ใครจิ้มใครหรืออะไรยังไง สั่งเสี่ยหมีไฟเขียวปุ๊บคือลุยทันทีคือเอาให้ได้เลย แต่ แฟนเชลซีต้องปรับตัวนะครับพอยุคทอดโบลี่ การซื้อขายมันจะเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้น การตัดสินใจจะละเอียดละออมากขึ้น จะคล้ายๆแบบจะ ผ่านการกลั่นกรอง นะครับเหมือนเครื่องกรองน้ำเป๊ะเลย นะครับไอเดียเราเสนอเหมือนน้ำประปานะครับแล้วก็ไปใส่เครื่องกรองไม่รู้กรองกี่ชั้นก็ไม่รู้อ่ะ แล้วจนออกมาเป็นน้ำดื่มสะอาดอ่ะ นั่นแหละครับเชลซีตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้วนะครับนะเป็นแบบนี้นะครับ ไอเดียทูเคิลเสนอนักเตะปุ๊บ แต่ก็ต้องถามคนรอบข้างอีกถามทีมงาน ถามผู้บริหารว่าโอเคไหมคุณ you โอเคไหม you ไฟเขียวหรือเปล่า you เห็นด้วยกับ I หรือเปล่าอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบนี้แล้วครับมันจะไม่ใช่แบบยุคโรมันอับราโมวิช ผมเลยถึงบอกว่าแฟนเชลซีตอนนี้นะครับสิ่งเดียวคือ ต้องปรับตัว กับและเข้าใจสถานการณ์ทีมตอนนี้แล้วก็ต้องอดทนด้วยนะครับเพราะว่าทีมเราอ่ะมันจะไม่ใจร้อนเหมือนโรมันอับราโมวิชแล้วอ่ะ อะไรทุกอย่างมันคือคล้ายแบบฝับฝับฝับเลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับ คนที่มาเทคโอเวอร์คือกลุ่มทุนนะครับ ไม่ใช่ มหาเศรษฐีแบบ คือเป็นคนคนเดียวอ่ะ นะครับเป็นกลุ่มทุน นะครับต้องเน้นย้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็เรื่องสภาพจิตใจนะครับที่ เกมกับสเปอร์เป็นไงบ้างนะครับทูเคิลบอกว่ามันเต็มไปด้วยอารมณ์อยู่แล้วครับก็ผิดหวังนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นผลลัพธ์อ่ะนะครับผลการแข่งขันนะครับ แล้วก็ เราสร้างอิทธิพลมากนะครับ แต่ ก็ไม่รู้ว่าวิธีการเรามันผิดไปยังไงนะครับ แล้วก็ มีหลายอย่างที่เราสามารถทำได้ดีกว่านี้แต่ว่า คือช่วงเวลานั้นแบบ อารมณ์อาจจะหงุดหงิด แบบทำอะไรก็ผิดไปหมดทำอะไรก็ไม่เข้าทาง ไปย้อนฟังได้นะครับสิ่งที่ผมพูดไว้ในช่วง after the match เกมกับสเปอร์ นัดที่แล้วอ่ะ ไปลองฟังดูนะครับว่าไอ้ นัดที่2อ่ะนะครับขออภัยนะเพราะนัดที่แล้วมันลีส แต่นัดกับลีสเนี่ยผมพูดไว้ว่า ทุกอย่างไม่เป็นใจนะครับ แต่อย่างเกมกับสเปอร์เนี่ย ผมพูดลักษณะว่าแบบ เราปิดเกมไม่ได้ผมแค่เน้นย้ำตรงนั้นเลยนะคือเรื่องปิดเกมไม่ได้เอง แต่ลีสเนี่ยตอนเจอกับลีสอะเมื่อ ทีม เริ่มโดนเรื่อยๆครับ 1-0 2-0 3-0 ไปเลยนะครับเชลซี ทุกอย่างไม่เข้าทางเลยเล่นก็จับบอลยังพลาดเลยส่งบอลยังพลาดเลยใช่ไหมครับนะเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ การที่เกิดความหงุดหงิดแบบเนี้ยคือคล้ายๆแบบความโกรธที่มันสะสมนะครับความแบบคล้ายๆแบบมันหงุดหงิดอะสะสมเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ ช่วงปีมันเป็นตั้งแต่ช่วง pre-season แล้วนะครับ และจากนั้นก็เริ่มต้นฤดูกาลและเราก็เริ่มจากรู้จักกันมากขึ้นนะครับ ต้องการเซ็นสัญญานักเตะใหม่เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ มาถึงประเด็นนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับก็มาว่ากันทูเคิลบอกว่า เขาโยงไปถึงเรื่องนักเตะในทีมด้วยนะที่พอเวลาตลาดเปิดอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะมีหลายคนอยากย้ายใช่ไหมครับก็จะมีคนคิดอย่างนั้นอยู่นะครับทูเคิลบอกว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องตลาดอย่างเดียวนะครับมันรวมไปถึงแนวทางการเล่นด้วยนะครับแบบ เมื่อผลงานเป็นแบบนี้จะต้องเซ็นหรือเปล่านะครับคำถามประมาณนี้นะต้องเซ็นเพิ่มหรือเปล่าแล้วก็ยังไงกับนักเตะที่ บางคนอยากจะย้ายทีมหรือสมาธิอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ ทูเคิลก็เลยไปบอกว่า ไม่ว่าจะแนวทางการเล่นต่างๆนะครับสิ่งที่เราลงไปเล่นเนี่ยสิ่งที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราต้องตะโกนใส่ผู้เล่นเท่านั้นนะครับทีมเนี่ยแข็งแกร่งพอที่จะชนะลีดได้ แล้วแข็งแกร่งเกินกว่าที่จะแพ้ ยับขนาดนั้นน่ะ0-3อ่ะนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของทุกความเห็นในเรื่องการย้ายทีมมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากเลยนะครับเรารู้มาหลายสัปดาห์แล้วนะครับว่ามีอะไรบ้าง และต้องการนักเตะเพิ่มเข้ามาผมมีประสบการณ์มากเกินไปในงานนี้จนถึงระดับนี้ ก็รู้ว่าความปรารถนาต่างๆมันไม่สามารถบรรลุได้เรามีสิ่งที่เราต้องปรับปรุงทำให้วิสัยของเราเนี่ย มีความชัดเจนขึ้นด้วยทีมของเราเองนี่คือจุดที่ต้องโฟกัสนะครับก็ คือประมาณว่าตอนนี้ทีมมีเท่าไหนก็ทำเท่านั้นก่อนจนกว่าจะได้นักเตะใหม่เข้ามาแล้วค่อยว่ากันนะครับเรื่องอาการบาดเจ็บกองเต้นะครับเดี๋ยวผมจะพูดอันเนี้ยคือผมไม่ได้สรุปมานะคือถอดคำพูดมาเลยนะครับของทูเคิลนะครับเขาบอกว่า น่าจะพักราว4สัปดาห์หรือมากกว่านั้นนะครับ ผมบอกว่าเมื่อตอนจบฤดูกาลที่แล้วนะครับ ทูเคิลบอกว่ากองเต้เขาเป็นตัวหลักของเราเขามอบบางสิ่งให้กับทีม ของเราซึ่งไม่มีนักเตะคนไหนบนโลกใบนี้บนโลกนี้มอบให้ได้นะไม่ว่าทีมไหนด้วยนะครับนั่นทำให้เขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมหากนักเตะคนสำคัญของคุณไม่อยู่ มันเป็นสถานการณ์ที่คุณไม่ชอบอยู่แล้วครับแต่ก็ต้องรับมือเพราะว่ามันมีผลกระทบมากนะครับ ส่วนเรื่องความฟิตโควาซิชทูเคิลบอกว่า เราคิดถึงเขาอยู่แล้วนะครับตอนที่โควาซิชลงไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกประสบการณ์ของเขารวมถึงคุณภาพของเขา ถ้าตอนนี้นะครับณตอนที่ทูเคิลเขาพูดในสัมภาษณ์เขาบอกว่าอาจจะลงได้แค่20นาทีนะเพราะว่ามันเป็นสัปดาห์แรกที่ โควาซิชลงซ้อมนะครับ แล้วก็ยังไม่มีอาการอะไรนะแบบไม่เหมือนยังไม่ได้เจออาการบาดเจ็บเพิ่มเติมอะไรจากหัวเข่านะครับ มัน ดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถเร่งได้นะครับแบบเร่งให้เขาฟิตอะไรแบบนี้นะเพราะว่ามันอาจจะทำให้เขาบาดเจ็บเพิ่มด้วยแผนงานของเราเองนะครับคือคล้ายๆแบบ เชลซีเองทำให้โควาซิชเจ็บเนี่ยแล้วทำให้โควาซิชหายไปก็คือเพราะเชลซีเองประมาณนี้ครับคือเร่งความฟิตเกินไปประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ เราต้องการใช้งานเขาในระยะยาวนะครับผมเป็นเรื่องที่ดีที่เขากลับมาและเป็นตัวเลือกบนม้านั่งสำรองนะครับ หลังเกมกะลีดเป็นไงบ้างครับนะทูเคิลบอกว่าเรามักจะเห็นการตอบสนองอยู่เสมอเพราะว่าเราไม่ชอบความพ่ายแพ้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เจ็บปวดที่ต้องมาวิเคราะห์แล้วต้องกลับมาดูอีกทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันเป็นสิ่งสำคัญเราได้รับคำตอบอยู่เสมอเมื่อมีเหตุผลที่มันชัดเจนนะครับ แล้วก็ happy กับการทำงานกับนักเตะกลุ่มปัจจุบันหรือเปล่านะครับทูเคิลบอกว่า ผมสนุกกับการทำงานทุกทีมนะครับที่เขาไปคุมนะครับ ผมยอมรับกับทีมที่มีและไม่ใช่สิ่งที่คุณจะมีได้หากสิ่งต่างๆมันแตกต่างออกไปผมรัก นักเตะกลุ่มนี้นะครับเรามีการพูดคุยกันมากมายนะครับ เกี่ยวกับตลาดนักเตะเนี่ยคือพูดกันนะครับบางคนก็อยากจะย้ายบางคนก็อยากมีโอกาสลงสนามเพื่ออยากจะย้ายทีมอะไรประมาณนี้ครับอยากหาโอกาสลงอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเมื่อ ตลาดปิดลง นี่คือกลุ่มนักเตะของคุณ มันจะไม่มีเรื่องแบบนี้มากวนสมาธิอีกต่อไป สิ่งต่างๆชัดเจนขึ้นสิ่งนี้เราจะช่วยให้คุณสร้างทีมที่แข็งแกร่งด้วยกลุ่มนักเตะเหล่านี้จะพาเราไปข้างหน้านะครับเดินหน้าไปโดยพื้นฐานแล้วแน่นอนผมกำลังสนุกกับและ ท้าทายนะครับความท้าทายในการสร้างกลุ่มนักเตะใหม่และตอนนี้เชลซีอยู่อันดับกลางตารางของ PremierLeague นะครับ คิดว่าคอนเต้ควรโดนลงโทษแบบเดียวกันหรือเปล่านะครับทูเคิลบอกว่า ในความเข้าใจของผมก็คือคิดว่าทั้งคู่ครับ มันมี อิทธิพลต่อสถานการณ์ตอนนั้นนะครับและทั้งคู่ก็โดนใบแดงทั้งคู่โดนไล่ออกนะครับผมเข้าใจว่าผมถูกแบนและโดนค่าปรับสิ่งที่ผมไม่เข้าใจก็คือโค้ชอีกคน ไม่ได้โดนลงโทษแบบเดียวกันก็คือคอนเต้เนี่ยโดนแค่ค่าปรับนะครับนะสิ่งที่ FA เขาประกาศโดนแค่ค่าปรับนะครับ แต่ทูเคิลทั้งค่าปรับแล้วก็ถูกแบนด้วยนะครับ ตามกันต่อนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ ส่วนคิดยังไงบ้างกับการจับฉลาก UCL นะครับก็เพื่อนๆน่าจะทราบกันแล้วนะแฟนเชลซีน่าจะทราบกันหมดแล้วนะเพราะว่าเมื่อวานมีการจับฉลากรอบแบ่งกลุ่มนะครับเชลซีก็อยู่ร่วมสายกับเอซีมิลานนะครับอยู่กลุ่ม E นะผมจำไม่ผิดนะ อยู่กับเอซีมิลานดินาโมซาเกร็บแล้วก็ เซาบวกนะครับนะ ทูเคิลบอกว่า ตอนเนี้ยเขาพูดติดตลกนะครับนะตอนเนี้ยทูเคิลเขาสนใจ ในกลุ่มของตัวเองเท่านั้นนะครับกลุ่มที่เชลซีอยู่นะครับและเราต้อง ซื้อตั๋วนอกบ้าน นะครับเพราะว่า ตอนเนี้ยเหมือนคล้ายๆแบบครอบครัวของมาเตโอโคซิชเพราะว่า คือเกมไปเยือนดินาโมซาเกร็บก็ทีมโครเอเชียทีมเก่าเขานะครับเขาเคยอยู่ ค้าแข้งทีมนั้นนะครับสำหรับมาเตโอโคซิชเขาบอกว่า คือเหมือนครอบครัวมาเตโอโคซิชเขากำลังจะเหมาตั๋วนะครับตั๋วที่จะไปเยือนนะครับ รอบแบ่งกลุ่มเป็นงานยากเสมอครับผมไม่เคยมีประสบการณ์ว่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเจอรอบแบ่งกลุ่มที่แล้วเจอกับงานง่ายนะครับเขาไม่เคยเลย ผมไม่สนใจครับเกี่ยวกับชื่อทีมต่างๆบรรดาทีมต่างๆนี่คือระดับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ถูกต้องนะครับสิ่งที่ทูเคิลพูดนะว่าไม่ประมาทอยู่แล้วนะครับในการเจอกับทีมในรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เขาเข้ามาถึงรอบนี้ได้มันก็ต้องมีดีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะทีมชื่อชั้นอาจจะดูเป็นรองนะครับ จะอุทธรณ์โทษแบนหรือเปล่านะครับทูเคิลบอกว่าเรามีคำชี้แจงอยู่แล้วครับและยังรอคำตอบจาก FA ตอนนั้นยังไม่ออกนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไม่คิดว่าจะมีอะไรเปลี่ยนนะครับเขารู้ตัวอยู่แล้วนะครับว่าแบบก็ แล้วให้สัมภาษณ์แบบนี้กลัวมันจะโดนอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับทูเคิลน่าจะเพลาๆได้แล้วนะถ้าเป็นผมนะครับผมนะแบบ น่าจะไม่ต้องพูดแล้วนะครับโดนก็โดนไปช่างมันครับเพราะว่า เชลซีกับ FA นะครับหรือกรรมการเนี่ยมัน เหมือนลิ้นกับฟันนะครับเดินกันคู่ขนานไม่มีวันมาประจบกันอยู่แล้วนะครับสำหรับ เรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกรรมการหรือ FA กับเชลซีนะครับ การปรับตัวกับการที่ไม่มีกองเต้นะครับปรับตัวยังไงบ้างครับปรับเปลี่ยนแผนยังไงบ้างถูกเขาบอกว่ามันยากครับที่จะหามาคนมาแทนที่นะครับเขามีเอกลักษณ์มากเราคาดหวังอย่างเต็มที่ในช่วง pre-season นะครับ เขารู้สึกแข็งแกร่งมากนะครับผมมากๆและเขาได้พักผ่อนและฝึกฝนร่างกายให้เพียงพอเพื่อเป็นนักเตะที่เขาสามารถเป็นได้นะครับก็คือแบบกลับมาลงสนามกลับมาฟิตเหมือนเดิมนะครับเราเริ่มต้นด้วย1เกมต่อสัปดาห์และหวังว่าเขาจะลงเล่นให้เราได้เราเชื่อมั่นในตัวนักเตะของเราดังนั้นมันจึงเป็นระบบเดียวกันครับเราเล่นมาหลายเกมโดยไม่มีเขา อยู่ในโครงสร้างของทีมแต่เราเข้าใจในความท้าทายจะปรับเปลี่ยนอย่างสมบูรณ์ก็ไม่ได้นะครับจะปรับเปลี่ยนไปเลยอะไรเงี้ย ที่กองเต้ลงไม่ได้ ทูเคิลไม่คิดอย่างนั้นนะครับผมก็โอเคประมาณนี้สำหรับสิ่งที่ทูเคิลพูดเอาไว้ก่อนเกมนะครับ ตกหล่นไงขออภัยนะครับผมไม่ได้ดึงมาทุกคำพูดนะในแต่ละประเด็นนะครับ ไปดูรายชื่อที่คาดครับเชลซีก็มาในระบบ 3-4-2-1 ครับผู้สาตัวเมนดี้ครับแนวรับสงสัยต้องดึงมาร์คคูคูเรย่าลงมาเล่นแทนคูลิบารีครับที่โดนแบนไปนะครับเตียโกซิวาอัสปิเกต้า ผมยังเชียร์ให้ชาโลบาลงนะต่อให้ นักเตะเหมือนอยากจะย้ายทีมเหมือนอาเบไลซิกอยากจะได้เหมือนติโมแวร์เนอร์เหมือนแนะนำนะครับผมนะแบบดึงชาโลบามาร่วมทีมแล้วก็ จำได้ว่าหลังเกมน่าจะเป็นหลังเกมของสเปอร์ที่ แวร์เนอร์มานั่งดูแล้วก็ หลังจบเกมนะครับเหมือนเจ้าตัวไป เจอชาโลบาอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็อาจจะแนะนำอีกทีนึงแล้วก็ให้ดึงชาโลบามานะครับ ผมอยากยังไงนะแบบ เบนชีเวลอาจจะ พักไว้ก่อนเป็นผมนะถ้าผมคิดนะครับ อาจจะพักชีเวลไปก่อนว่ามาร์คคูคูเรย่าลงไปแล้วก็โยกอัสปิเวต้าไปเล่นก็ได้นะครับแล้วก็ อีกฝั่งนึงก็คือเป็นเทโวชาโลบาแล้วก็ให้ลิสเจมส์เล่นวิงแบ็คขวายังไง อย่าเอาลิสเจมลงมาเล่นครับผมไม่อยากลดทอนความสามารถเขาอะเพราะว่าถ้าเขา อยู่วิงแบ็คเขาดีกว่านะครับสำหรับลิสเจมนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยก็ ต้องเดาครับว่า คอนเนอร์กาลาเกอร์กับลอฟตัสชีใครจะลงนะครับเพราะว่าจอร์จินโญ่ตัวยืนอยู่แล้วนะส่วนโควาซิชน่าจะ standby บนมานั่งสำรองเต็มที่นะครับน่าจะบนมานั่งสำรองนะครับส่วนแนวรุก3คนก็น่าจะหน้าเดิมๆอยู่แล้วครับเมสันเมาส์คายฮาเวสแล้วก็ลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับอาจจะมีคริสเตียนพูลิซิกเป็นตัวสอดแทรกนะครับเช่นเดียวกับฮาคิมซีเยตนะครับ ส่วนเลสเตอร์เนี่ยเหมือนกับว่าเขาไม่มีฟอร์ฟาน่าแน่ๆนะครับเพราะว่าแบรนดอน โรเจอร์เขาพูดมาแล้วนะครับส่วนเจมส์แมดดิสันเนี่ยไม่ชัวร์ว่าจะลงจะพร้อมหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าเขาไม่พร้อมเนี่ยก็อาจจะ ลดทอนความอันตรายในเกมรุกไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกฟรีคิกลูก set play ลูกอะไรต่างๆของเจมส์แมดดิสันลูกยิงไกลด้วยนะครับ ส่วนความอันตรายก็เป็นเจมี่วาร์ดี้นะครับเหมือนเดิมนะแต่ว่า ผลงานที่ผ่านมาทั้งคู่นะครับแพ้มาทั้งคู่นะครับเลสเตอร์แพ้คาบ้านต่อเซาท์แฮมป์ตันไป 1-2 ส่วนเชลซีก็บุกไปแพ้ลีด 0-3 เลยนะครับ เกมเนี่ยถ้าให้ผมคาดเดานะครับ ทีมที่จะชนะก็คือทีมที่ passion เหมือนเกมแดงเดือดอ่ะ มันจะมีทีมนึงที่เล่นด้วยความมุ่งมั่นกับอีกทีมนึงที่อาจจะความมุ่งมั่นน้อยกว่าอย่างลิเวอร์พูลเลยแพ้ไป 2-1 ใช่ไหมครับ เกมกับเชลซีกับเลสเตอร์เหมือนกันครับทีมไหนที่ความมุ่งมั่นเยอะกว่า ผมว่า เป็นทีมที่ชนะไปในเกมนี้ไม่ได้มองรูปเกมอะไรทั้งนั้นครับ คือเกมเนี่ยอยู่ที่เชลซีว่าจะเล่นยังไง จะเล่นได้ดีเหมือนเกมกับสเปอร์หรือเปล่านะครับเล่นแบบวิ่ง แบบเอาเป็นเอาตายเลยอย่างนั้นเลยอะเล่นวิ่ง press เล่นแบบ ด้วยความเชื่อมั่นอะ ความ fresh ความสดชื่นอะไรแบบเนี้ยเนี่ย ถ้าเชลซีทำอย่างนั้นได้ น่าจะเก็บ3คะแนนได้แต่ถ้าทำไม่ได้ ถึงขั้นแพ้ได้นะครับเพราะว่าเลสเตอร์ ปีที่แล้วเราก็ชนะเขาไม่ได้นะเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์รู้สึกเสมอไป 1-1 อ่ะนะครับ ก็ชนะเขาไม่ได้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับต่อให้ขาดโฟฟาน่าหรือเจมส์แมดิสันไปก็ความอันตรายมันก็ยังมีอยู่นะครับอย่างเจมี่วาร์ดี้ฮาวิบาร์สอะไรเงี้ยนะครับอาโยเซ่เปเรสอย่างเงี้ยนะครับมันก็ยังมีความอันตรายอยู่นะครับยูริเตเลมองอย่างเงี้ยนะครับที่เคยยิงเราในแชมป์ในรอบชิง FA คัพอ่ะนะครับมันก็ยังมีความอันตรายอยู่ต่อให้ฟอร์มมัน drop ขนาดไหนยังไงก็อันตรายนะครับถ้าประมาทนะแต่ว่า ถ้าโดยความเห็นส่วนตัวเชลซีน่าจะเฉือนได้ยิงไม่เยอะครับเหมือนเดิมผมก็พูดย้ำเหมือนเดิมว่า5เกมเนี่ยของเชลซี 5-6 เกมเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับมันจะ อยากจะให้ไปดีช่วงแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวแต่ต้นเดือนแล้วนะครับผมวันเวลาออกมาแล้วนะแต่ยังไม่รู้ว่าเชลซีจะเล่นคืนวันพุธหรือวันอังคารนะครับผมนะก็โอเคประมาณนี้นะสำหรับ BeforeTheMatch ระหว่างเชลซีกับเลสเตอร์นะครับ เราคิดว่าน่าจะชนะ 1-0 หรือ 2-0 ประมาณนี้นะครับ อย่าไป เล่นหลุดฟอร์มอย่างเกมลีกอะถ้าหลุดอย่างนั้นก็แพ้นะครับผมตามระเบียบแน่ๆนะครับผมก็ เอาไว้เจอกันหลัง after the match ครับยังไงฝากติดตามนะครับเกมพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์นะครับเวลา 3 ทุ่มตรงครับระหว่างเชลซีกับเลสเตอร์ ยังไงก่อนจากไปนะฝากกด subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับช่องเชลซีช่องนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่วง BeforeTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน ครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ